ยังไม่หมดนะคะ หลังจากผลไม้เราจะพามาดูกันที่กลุ่มของโปรตีนกันเลยนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็จะมาซื้อเมย์เป็นคนไม่ไม่กินนมวัวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าทาง anti aging นะก็จะไม่ค่อยอยากให้กินนมวัว เนื่องจากว่ามันมีเคซีน เคซีนก็จะมีพวกของน้ำตาลนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ แล้วก็สามารถทำให้มีลำไส้อักเสบได้หรือเป็นภูมิแพ้อาหารแฝงได้ด้วย เมย์ก็จะมากินในเรื่องของกลุ่มเต้าหู้หรือว่านมแอลมอนด์นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะเลือกนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อันที่เมย์กินประจำเลยแล้วเมย์ก็ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำนมถั่วเหลืองผสมฟองเต้าหู้นะคะ แบบไม่มีน้ำตาลเลยน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันอร่อยตรงที่มันมีฟองเต้าหู้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ให้โปรตีนได้ดีเลยตัวนี้นะคะเมย์ว่าโอเคเลย กับอีกอันนึงที่เมย์จะซื้อบ่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็คือรสนี้ ก็จะเป็นโทฟูแซนนะคะ เป็น น้ำนมถั่วเหลืองจากถั่วเหลืองออร์แกนิกนะคะ สูตรไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ ก็เป็น high protein อันนี้มีสองรสนะคะ จะมีรสสตรอรสช็อกโกแลต แล้วก็เป็นรสธรรมดาด้วย แต่เมย์ชอบแบบธรรมดา เมย์ก็จะขอซื้อตัวนี้นะคะ กับอีกอันนึงก็คือจะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะสองอันนี้นะคะ โอเคค่ะ โอ้ยเกือบลืมเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเมย์มีกรดอะมิโนที่เมย์พกมาด้วยนะคะ หลังออกกำลังกายที่เมย์จะต้องใช้ตลอดเลย คือตัวนี้ ขาดไม่ได้เลย Ornithine Mix นะคะ เดี๋ยววิธีผสมนะคะ ก็จะไปผสมน้ำเย็นแล้วก็กินซ่อมกล้ามเนื้อรสอร่อยมาก เป็นรสส้มนะคะ จริงๆในเด็กๆก็ใช้กระตุ้น growth ได้นะคะทำให้สูงนะคะ ส่วนสำหรับเมย์ก็ไม่ใช่เด็กแล้วก็คงไม่สูงแล้ว เพราะว่าเราแก่แล้วนะคะ <laughs> เราก็จะกินซ่อมกล้ามเนื้อมากกว่านะคะ ก็ตัวนี้ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงอีกอาหารประเภทที่เมย์กินบ่อยมากเลยนะคะ เมย์เป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ ก็คือไม่กินตั้งแต่หมูขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเมย์จะกินไก่ กินปลา กินไข่นะคะ กินเต้าหู้เป็นหลัก แล้วก็กินถั่วห้าสีนะคะ ก็วันนี้เมย์ก็จะพามาเลือก ส่วนมากเมย์ก็จะซื้อไข่ไว้เป็นแผงนะคะ เอาไปทำเป็น ไข่ข้นแบบไม่ใช้น้ำมันนะคะ เป็นลักษณะของไข่ตุ๋น ไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผัดกับกันที่เมย์ชอบกินมากๆก็คือเทมเป้นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเลือกซื้อไข่นะคะ เป็นแผง ตรงนี้เรามาถึงแผงของไข่แล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็คงมาซื้อกันประจำ เวลาซื้อก็มาซื้อทีไรเยอะๆเลย แล้วก็เอาไปต้มนะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นผัดกับพี่นัวนะคะ เป็นข้าวผัดไข่อร่อยมากๆเลย ไม่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะ ก็เหมาะสำหรับคนที่คุมน้ำหนักนะคะ มีอีกอันนึงนะคะเพื่อนๆก็จะไปในหมวดของถั่วนะคะหมวดหมวดของถั่วหรือว่าธัญพืชนะคะ โอเคมาถึงตรงถั่วนะคะ ก็จะเป็นพวกของกลุ่มเมล็ดธัญพืชนะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับเป็นพวกของแร่ธาตุสังกะสีทั้งหลายนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าแบบไม่มีเกลือก็จะดีกว่านะคะ ก็จะเป็นเมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวันนะคะแอลมอนด์เป็นซีกเอาไปโรยในผักสลัดอร่อยมากๆเลยนะคะ ซื้อเสร็จแล้ว